และนี่เป็นผลสำรวจของบริษัทจัดหางานชื่อดังระดับโลกบอกเลยครับ พนักงานเตรียมตัวจะหางานใหม่ เพราะมันท้าทายกว่าได้เห็นอะไรมากกว่า และสิ่งที่ถือว่าถ้าไม่เอาเงินเดือนนะฮะสวัสดิการที่เขาสนใจมากที่สุดที่นี้ตอนนี้คือสามอย่างโบนัสต้องมีชั่วโมงทำงานต้องยืดหยุ่นได้และทำงานจากที่ไหนก็ได้อันนี้อยู่ในใจของลูกจ้างแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับคุณปุญญนุชสิริสวัสดิ์วัฒนานะครับเป็นผู้จัดการของโรเบิร์ต วอลเทอร์สประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็เป็นหน่วยงานของจากต่างประเทศนะครับเป็นบริษัทจากต่างประเทศที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารทรัพยากรแรงงานมืออาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับไปทำผลสำรวจออกมาเกี่ยวกับเรื่องของผลตอบแทนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โอ้โหเจออย่างนี้ฮะแล้วส่วนใหญ่ด้วยนะฮะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานมองว่าโบนัสเป็นสวัสดิการที่จำเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองเลยนะฮะถ้าในแง่กลุ่มที่เป็นสวัสดิการนะฮะโบนัสเนี่ยมาสูงสุดอันดับต้นๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าสำคัญนะครับรองลงมา หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าชั่วโมงการทำงานเนี่ยควรจะยืดหยุ่นอันนี้ก็อาจจะมีแนวคิดนะครับสี่วันต่อสัปดาห์ทำงานกันหรือเปล่าหรือจะเหลือเพียงแค่เท่าไหร่ สามวันอันนี้ไม่แน่ใจสามวันนี้ไม่เคยมีใครเสนอแนวคิดนี้นะครับเป็นอันดับสองคือชั่วโมงในการทำงานยืดหยุ่นนะครับและอันดับที่สามคือ ทำงานทางไกล remote work หรือบางคนอาจจะแปลว่า work from home ก็ได้นี่นะครับอันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าควรจะเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญในแง่กลุ่มสวัสดิการนั้นสรุป ถ้าสวัสดิการนะตอนนี้พนักงานในไทยมองเนี่ยโบนัสมาก่อนเลยสำคัญสุดสองยืดหยุ่นเวลาการทำงานให้ได้ไหมนะครับสามทำงานจากที่ไหนก็ได้นะครับในส่วนของผลสำรวจที่ออกมานะครับทีนี้ปรากฏว่า ออพอไปดูมุมมองของพนักงานเนี่ยนะฮะ เขาตอบงี้ถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่าพอมุมมองของนายจ้างเขาตอบงี้นะฮะเขาบอกว่า ในปีหน้าเนี่ยมันจะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าชิงตัวพนักงาน เกิดสภาวะชิงตัวพนักงานแต่พนักงานนะฮะเป็นพนักงานที่มีความชำนาญสูง มีประสบการณ์สูงมีความเชี่ยวชาญสูงไม่ได้ชิงตัวพนักงานขั้นพื้นฐานนะฮะหรือพนักงานที่ไม่มีประสบการณ์นะครับดังนั้นสิ่งที่จะปวดหัวในแง่ของนายจ้างผ่านผลสำรวจตรงนี้ก็คือว่าเรื่องของการชิงตัวพนักงานจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลที่สุดและปวดหัวที่สุดในปีหน้านะครับเนื่องจากว่าอะไรทราบไหมฮะมันสอดคล้องกันเป๊ะเลยเพราะว่าพนักงานส่วนใหญ่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังมองหางานใหม่เอา นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังมองหางานใหม่ฮะ ด้วยเหตุผลหนึ่งคือเขาต้องการเจริญเติบโตก้าวแล้วก็มีความก้าวหน้าต่อไปนะครับแล้วนอกจากนี้ด้วยความที่ว่าทำไมเขากล้ามองว่าหางานใหม่ก็เพราะว่ามี เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขามั่นใจครับว่าจะได้โอกาสจ้างงานใหม่ๆซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้ทัศนคติของพนักงานเขาบอกว่ามีผลต่อการมองต่อการจ้างงานในอนาคตว่ามันจะดีขึ้นเห็นไหมฮะเออ เป็นผลสำรวจที่ดูจะสอดคล้องกันพอสมควรนะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่านายจ้างเกินครึ่งเนี่ยบอกเลยครับว่าไอ้การดึงตัวซื้อตัวแข่งขันสูงในตลาดแรงงานปีหน้านี่นะครับมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่าน่ากังวลที่สุด ทีนี้ไอ้การที่รักษาพนักงานเดิมไว้ไม่ได้นะครับผลสำรวจนี้ก็บอกนะว่า คือเจ้าของกิจการก็มีถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่าคือคือมันโอกาสการเลื่อนตำแหน่งให้เขาเนี่ยมันก็น้อยจริงๆ หรือมันแทบจะไม่มีเลย อันนี้ก็คงจะขึ้นอยู่กับรูปแบบธุรกิจถูกไหมฮะหรือโครงสร้างของธุรกิจที่เอื้อให้เกิดมีเขาเรียกว่า career path หรือเส้นทางของการเติบโตในการทำงานขององค์กรนั้นๆเนี่ยไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะฮะ คนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกิจการเขาก็เหนื่อยตรงนี้เหมือนกัน มีถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์บอกว่า มันมีความยากลำบากนะในการจะเสนอผลตอบแทนและสวัสดิการที่สามารถสู้ได้กับบริษัทอื่นๆ เพื่อที่จะรักษาคนของตัวเองนะครับท่ามกลางอะไรครับ เศรษฐกิจก็เป็นอย่างเงี้ย รายได้ก็ไม่ได้ว่าเยอะกำไรก็ไม่ใช่ว่าจะมีไอ้ภาระหนี้เดิมเองก็สะสมมา ไอ้ครั้นที่จะบอกว่ากล้าจ่ายเพื่อให้คนคนนี้อยู่กับเราต่อไปนายจ้างก็บอกว่าเป็นหนึ่งในสามปัญหาที่หนักหัวขณะนี้นะครับดังนั้นด้วยเรื่องตรงนี้เองเนี่ยทุกครั้งเลยครับผลสำรวจระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง มักจะตรงกันข้ามในความต้องการและความเป็นไปได้ที่จะได้รับจริงๆนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับนะฮะ สภาวะเศรษฐกิจหรือว่า ความเคลื่อนไหวต่างๆ ปัจจัยต่างๆ ภาระต่างๆ ซึ่งแตกต่างกัน คือถ้ามองในแง่ของลูกจ้างอาจจะบอกว่าโอ้เขาก็มีรายจ่ายเยอะ บางคนก็มีหนี้เสียอะไรก็ว่าไป ถ้ามองในแง่ของเจ้าของกิจการก็บอกว่าดูสิครับ เดี๋ยวนี้หกโมงนี่ยังกับสองทุ่ม ร้านรวงริมถนนปิดหมดแล้ว เดินในห้างเองก็ไม่ใช่ว่าคนก็จะเยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้น แถมนะปัจจัยดอกเบี้ยภาวะเศรษฐกิจเดี๋ยวโลกก็จะไม่แน่นอน การค้าทั่วโลกก็จะเกิดการกีดกันทางการค้าสารพัดหลายเรื่องนะครับ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่พยายามเชื่อมกันต่อให้มันตรงๆกัน จะได้อยู่กันทั้งสองฝ่ายนะครับ